อ่า ช่วยแม่ถากหญ้าเอาถากก่อน เอาเอาคูดหญ้าอ่าถัดไปหันหน้าไปงุ้น เออคนเก่งเป็นเกษตรกรหน่อย เดี๋ยวถูกท่อแม่แตกหันทางนี้ หันมันทางนี้หันหลังมาทางนี้ทางนั้นจะถูกท่ออยู่ใกล้ท่อโพด แล้วท่อแม่จะแตก มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ หันหลังไปทางหลังหนูนั่นน่ะอย่าอย่างลกทางหลังหนูน่ะ มันก็จะถูกท่ออย่างว่า อย่าไปอยู่ใกล้ท่อหลาย เออเดี๋ยวแม่ทำเองใกล้ๆท่อน่ะ อืม ขยันจะแท้ลูกชายหล่ะ จองเอ้ยได้รางวัลนะปีใหม่ดูขยันจริงๆช่วยแม่ทำรุ่นด้วย ถากหญ้า อืมทำเป็นด้วยนะ ดูเออ ฝึกไว้แต่น้อยมันอยากแก้ไม่ขี้ข้าน อ่ามันลำบากจะได้รู้ความลำบากเป็นยังไง อ่าพอยังเหนื่อยยัง พอเสร็จจะไปโคอะไรไปใกล้ท่อไหนวะจะจิกท่อแม่ตัด เออพี่ใหญ่นึกดูคนเก่งนะเนี่ยขยันช่วยแม่ได้อย่า ตั้งรางวัลซะละวะเนี่ย <laughs> ขนมเราเน็บไปน่ะเนาะ นี่ห่อขนมเน็บไป <laughs>